หากคุณต้องการพวงกุญแจที่มีแต่ความชิบหาย เราขอแนะนำพวงกุญแจ Jinzwaru ผลิตด้วยอะคริลิกชั้นดี แข็งแรงแตกหักได้แต่ยากใช้งานได้หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นการใส่ให้เหลท่อ ใส่เต้นเคป๊อป หรือใช้เป็นดาวกระจายกำจัดศัตรู หรือจะใช้เป็นเครื่องรางให้เล่นเกมได้เก่งขึ้น เดี๋ยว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 ว่าแปลกๆแล้วเนี้ยได้เหรอวะ ได้ดิวะ สั่งซื้อวันนี้เลย เสนอราคาเพียง หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า บาท สั่งซื้อได้ที่เพจ Facebook Jinzwaru หรือทาง Shoppee ลิงก์อยู่ด้านล่างใต้คลิปซื้อเลย สิทธิพิเศษหากสั่งภายในช่วงนี้ สามารถ request ข้อความอะไรก็ได้ หลังพวงกุญแจด่วนมีจำนวนจำกัด สั่งมาแค่นี้
รีบๆซื้อกันด้วยนะจ๊ะ Welcome to my crew Jinzwaru here สวัสดีครับ ผมเจมส์ Jinzwaru นะครับ วันนี้นะครับเราจะมาอ่าน Patch Note Wild Rift สองจุดสี่สี่ มาดูกันว่าใน patch นี้มีอะไรเปลี่ยนแปลงกันบ้างนะครับลูเซียนนะครับถูก buff เพราะว่าตัวของลูเซียนหลังจากถูก nerf ไปแล้วก็ไอเทมใน patch ที่แล้วนะครับทำให้ตัวของลูเซียนนั้นไม่เก่งเลยใน patch ที่ผ่านมานะครับ ดังนั้นลูเซียนเลยได้ buff ใน patch นี้ครับค่าสถานะพื้นฐานพลังชีวิตจาก ห้าร้อยเจ็ดสิบ เพิ่มขึ้นเป็น หกร้อยสิบ แล้วก็ skill ที่ สาม นะครับ cooldown ลดลงอีก หนึ่ง วินาทีทุกเลเวลครับแรมมัสตอนนี้นะครับผมแรมมัสเนี่ยก็เป็นตัวหนึ่งตัวที่ผู้พัฒนามองว่าต้องการที่จะให้ไม่เก่งในเรื่องของการ พี วี พี นะครับผมเน้นสำหรับการแทงหรือว่าเล่น teamfight เท่านั้นนะครับเลยมีการปรับระดับลงมาถือว่าเป็นการ nerf นะครับ skill หนึ่งครับ damage เปลี่ยนจาก หนึ่งร้อยห้า หนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า สองร้อยสี่สิบ กลายเป็น หนึ่งร้อยสิบ หนึ่งร้อยสี่สิบ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แล้วก็ สองร้อย ครับ skill ที่สองนะครับอัตราเกราะกัน damage ติดตัวจาก สิบเปอร์เซ็นต์ลดเหลือ แปดเปอร์เซ็นต์อัตราเกราะกัน damage เมื่อกดใช้จาก สิบห้าเปอร์เซ็นต์เหลือ สิบสองเปอร์เซ็นต์และโบนัส damage ต่อ monster จาก หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์เพิ่มขึ้นเป็น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ครับทำให้ตัวแรมัสนะครับสามารถฟาร์มได้ง่ายขึ้นอีกนิดหน่อยนะครับจากผลจากการ buff skill สอง แต่ก็มีการ nerf ความแรงจาก skill หนึ่ง แล้วก็ skill สอง จากตัวของแชมเปี้ยนด้วยนะครับดังนั้นนะครับก็ได้อย่างเสียอย่างสำหรับตัวของแรมัสนะเรนกาตอนนี้ช่วงต้นเกมนะครับรู้สึกว่าเลนกาค่อนข้างจะแข็งแกร่งเกินไปนะครับดังนั้นผู้พัฒนาจึงทำการปรับต้นเกมให้เลนกานั้นเล่นยากมากยิ่งขึ้นค่าสถานะพื้นฐานเกราะจาก สี่สิบห้า ลดเหลือ สี่สิบ พลังโจมตีจาก เจ็ดสิบ ลดเหลือ หกสิบสี่ Sonaa Sonaa นะครับถูกปรับแต่งมาอย่างหนักโดยตลอดนะครับแต่แทนที่ว่าจะแก้ไขความสามารถในการ support ผู้พัฒนานะครับผมยังคิดที่จะลดทอน damage ของตัว Sonaa ลงเพื่อให้เหมาะกับตัวสาระประโยชน์ของเธอมากกว่าผู้พัฒนานะครับทำการเพิ่ม cooldown skill ultimate ของตัว Sonaa เล็กน้อยนะครับทำให้ศัตรูนั้นมีโอกาสได้รอดบ้างนิดนึงนะครับ skill ที่หนึ่งนะครับ damage เมื่อกดใช้จาก สี่สิบ แปดสิบ หนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยหกสิบ ลดเหลือ สี่สิบ เจ็ดสิบห้า หนึ่งร้อยสิบ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า อัตราค่าพลังเวทเมื่อกดใช้จาก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เหลือ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ออร่าเพิ่มโบนัส damage แก่พันธมิตรต่ออัตราค่าพลังเวทจาก สามสิบเปอร์เซ็นต์เหลือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ skill ultimate ครับ cooldown จาก เก้าสิบ เจ็ดสิบห้า ห้าสิบ เพิ่มเป็น หนึ่ ร้อยแปดสิบ แล้วก็ หกสิบ วินาที โดยรวมแล้ว Sonaa ที่ปกติแล้วไม่น่าเล่นก็จะไม่น่าเล่นไปกว่าเดิมนะครับ เพราะว่าตัวของเธอนั้นโดน nerf อีกแล้ว ทั้งๆที่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าตัวของ Sonaa ทำอะไรผิด ทุกวันนี้ตัว Sonaa ก็แทบจะไม่มีคนหยิบอยู่แล้ว ทำแบบนี้ลบตัวไปเลยก็ได้ครับ ทีโมผู้พัฒนาบอกว่าทีโมนะครับผมแข็งแกร่งมากๆนะฮะ จึงทำให้มีการ nerf อย่างหนักเพื่อให้ตัวของทีโมนั้นนิ่มลง ค่าสถานะพื้นฐานครับ อัตราฟื้นฟูพลังชีวิตจาก เจ็ดจุดห้า เหลือ หก พลังชีวิตต่อเลเวล หนึ่งร้อยสิบห้า เหลือ หนึ่งร้อยห้า พลังชีวิตที่เลเวล สิบห้า จาก สองพันหนึ่งร้อยแปดสิบ เหลือ สองพันสี่สิบ เกราะจาก สามสิบห้า เหลือ สามสิบ เกราะต่อเลเวลจาก สี่จุดสาม เหลือ สามจุดเก้า เกราะที่เลเวล สิบห้า จาก เก้าสิบหก เหลือ แปดสิบห้า ไอเทม Sage Convergence ผู้พัฒนานะครับต้องการที่จะ buff ตัวของ Sage Convergence นะครับผมเพื่อให้เพิ่มประสิทธิภาพของ tank support ขึ้นมา ราคาทั้งหมดจาก สองพันแปดร้อย จี ลดเหลือ สองพันเจ็ดร้อย จี Frostfire Covenant Slow จาก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่มขึ้นเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ Frostfire Covenant Damage รวมต่อวินาทีจาก สี่สิบ เพิ่มขึ้นเป็น หกสิบ ครับ โดยรวมนะครับทำให้ไอเทมอย่าง Sage Convergence นะครับผมน่าเล่นมากยิ่งขึ้น ใครก็ตามที่ออกไอเทมชิ้นนี้อยู่แล้ว ออกครั้งนี้ก็จะคุ้มมากขึ้นอีกนิดนึงนะครับ ราคาถูกลงประสิทธิภาพเพิ่มขึ้นนั่นเองในส่วนของ skin นะครับมีมาเพิ่ม สอง skin ด้วยกันนั่นก็คือ High Noon Lucian แล้วก็ High Noon Senna ครับ ส่วนไอเทมของตกแต่งนะครับมีตามนี้เลยนั่นก็คือของประดับการสังหาร Town Not Big Enough emote อีก สอง อันนะครับ แล้วก็แชมเปี้ยนฟรีประจำสัปดาห์นะครับ วันที่ สิบหก กันยายนถึง ยี่สิบสอง กันยายน คอกิ กาลิโอ ลีโอนา แพดิออน แรมัส โซนา ทรินเมีย เวน ชินเฉา เซต วันที่ ยี่สิบสาม กันยายนถึง สามสิบ กันยายน akshan brand ลูลู มอลไฟ nunu แอนวิลลัม โอลาฟ โซลากะ ทวิตเตอร์เฟด วารัส และวูคง โดยรวมนะครับผมพูดตรงๆว่าใน patch note สองจุดสี่ C นี้ก็ยังมีการปรับ nerf ที่ยังไม่ตรงตามที่ต้องการนะครับ เพราะอย่างที่เรารู้กันครับว่าตัวของ Brand นั้นตอนนี้ค่อนข้างจะเก่งแล้วก็โกงมากจนเกินไป แล้วก็มีแชมเปี้ยนหลายตัวครับที่ครองกระดานอยู่ แต่ผู้พัฒนานะครับผมก็ยังไม่มีการปรับ nerf แต่ก็ยังไปปรับไป nerf ตัวละครที่ไม่จำเป็น ยกตัวอย่างเช่น Sonaa นะครับผมที่ผมพูดตรงว่าทุกวันนี้ก็แทบจะไม่มีคนเล่นอยู่แล้ว แต่ผู้พัฒนาก็ยังมองว่าเป็นตัวละครที่น่ากลัวเพราะว่าในพื้นที่แล้วก็ภูมิภาคของเขาเองนั้นบอกว่าตัวนี้มันโหดนั่นเองนะครับ ตรงนี้นะครับใครที่คิดว่าผมพูดเองเออเองนะครับไม่ใช่นะครับ เพราะว่าผมเองเนี่ยก็ได้ไปส่องที่ Twitter ของตัวเบนโฟบแล้วเรียบร้อยนะครับ และแน่นอนครับผมว่าก็มีหลายคนนั้นไม่เห็นด้วยกับการปรับสมดุลครั้งนี้ ซึ่งทางเบนโฟบนะครับก็ได้ทำการโพสต์ Twitter ลงไปนะครับ โดยได้บอกไว้ว่าพวกเรานะครับผมกำลังจับตาดูตัวของ Brand และพวกเรานั้นไม่ได้มีเวลาที่จะสามารถจัดการเกี่ยวกับเรื่องของการปรับแต่งใน patch นี้ได้ นั่นหมายความว่านะครับเขามีการปรับแต่ง patch ก่อนที่จะมีการปล่อยออกมา ซึ่งในทางคอมเมนต์เองนะครับผมก็มีการไปในทิศทางเดียวกันนะครับว่าเป็น patch ที่โฟกัสเกี่ยวกับเรื่องของในประเทศของตนเองนะครับ ซึ่งน่าจะเป็นโซนยุโรป ซึ่งมันไม่ make sense สำหรับการ nerf ทีโมแล้วก็ตัวของ Sonaa เลย มีแชมเปี้ยนหลายตัวที่ยังเก่งมากใน patch นี้ไม่ว่าจะเป็นลีซิน คามิล หรือตัวอะไรอื่นๆซึ่งก็มีหลายคอมเมนต์ที่เป็นในทิศทางเดียวกันนะครับต้องมารอดูหลังจากนี้นะครับผมว่าการปรับ patch เนี่ยจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงมากกว่านี้หรือเปล่าเพราะพูดตรงๆว่าการปรับ patch ในครั้งนี้สร้างความไม่พอใจอีกหนึ่งครั้งให้กับผู้เล่นนะครับและขอย้ำอีกหนึ่งครั้งนะครับว่าคนที่ปรับ patch สองจุดสี่ ซี นะครับผมมีอยู่สองคนด้วยกันนั่นคือเบนโฟบและอเล็กซ์ห่วงโดยรวมแล้วนะครับผมใน patch สองจุดสี่ ซี นี้ก็มีการ nerf ตัวละครที่ไม่รู้จะพูดยังไงเหมือนกันนะครับก็เลนก้าก็สมควรที่จะ nerf ครับเพราะว่าพี่แกก็เก่งขึ้นไปจริงๆแต่ว่าก็ไม่ควรจะ nerf อะไรขนาดนั้นส่วนตัวละครอื่นอย่าง Sonaa ทีโมแล้วก็แลมัสนี่ก็ไม่มีอะไรจะพูดเหมือนกันนะครับ เรามาดูในฝั่งของการ buff ดีกว่าครับตัวของลูเซียนครับหลังจากที่โดน nerf ไปเยอะครับสำหรับ patch ที่แล้วก็ patch นี้ก็มีการ buff กลับคืนมานิดหน่อยนะครับก็ถือว่าทำให้ตัวของลูเซียนนั้นมีเวลาในการหายใจหายคอเพิ่มมากขึ้นนั่นเองนะครับส่วนไอเทมอย่างเสก Convergence นะครับผมก็น่าเล่นขึ้นอีกนิดหน่อยนะครับใครที่ออกอยู่แล้วก็ออกต่อไปครับคุ้มแน่นอนอันนี้นะครับผมก็คือข้อมูลสำหรับ patch note สองจุดสี่สี่ เพื่อนๆล่ะครับคิดเห็นยังไงกับ patch นี้ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะครับยังไงก็ขอให้เพื่อนทุกคนนะครับมีความสุขในการเล่นเกม League of Legends Wild Rift และที่สำคัญที่สุดนะครับแค่เพื่อนคิดถึงเกม League of Legends Wild Rift คิดถึง Jinzwaru
ถ้าเพื่อนชอบคอนเทนต์แบบนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะครับผมที่สำคัญที่สุดนะครับอย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆออกมาเรื่อยๆนะครับท่านเพื่อนนะครับผมอยากติดตามข่าวสารของเกม League of Legends Wild Rift หรือว่าความคืบหน้าต่างๆเนี่ยสามารถกดไลค์เพจ Jinzwaru ได้เลยนะครับผมและเกิดเพื่อนๆนะครับผมอยากที่จะเป็นครอบครัวเดียวกับ Jinzwaru ก็อย่าลืมเข้าร่วมกลุ่ม Jinzwaru ครูด้วยนะครับผมลิงก์อยู่ด้านล่างใต้คลิปเลยนะครับและถ้าเกิดเพื่อนๆนะครับอยากหาเพื่อนเล่นเกม Wild Rift หรือว่าเกมต่างๆเนี่ยรวมถึงพูดคุยกับผมก็สามารถเข้าร่วม Discord Jinzwaru ลิงก์อยู่ด้านล่างใต้คลิปได้เลยนะครับและอย่าลืมไปกด Subscribe ช่องรองของผมด้วยนะลิงก์อยู่ด้านล่างใต้คลิปเหมือนกันนะครับโอเคเรียบร้อยครับตอนนี้ขออนุญาตลาตัวไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีจ้า